คืองี้ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยเป็น take ที่ 10 และที่กูอัดมา นั่นก็เพราะว่าลืมพูดคำว่ามันมี spoil ใครไม่อยากโดน spoil ให้ปิดคลิปนี้ทันที โอเคนะ และคลิปนี้ไม่ใช่การรีวิวแค่จะมาบอกว่าทำไม 4 Kings ควรมีต่อในภาคที่ 3 เหตุผลที่ 1 การผูกปมไม่ดีว่ะ ดีกว่าภาคแรก ผมชอบมากในภาคแรกบทของดาผมรู้สึกเฉยๆ แล้วก็ต้องพูดก่อนนะว่านับจากเนี้ยผมจะพูดแค่ในส่วนของหนัง ผมจะไม่สนว่าเรื่องราวชีวิตจริงของ 4 Kings ทั้งหลายเนี่ยในชีวิตจริงเขาเป็นอย่างไร ผมมาดูหนัง ผมพูดในส่วนของหนัง ฉะนั้นในหนังผมเห็นแบบไหน ผมก็จะพูดแบบนั้นนะครับ ใครจะว่าอะไรว่าเอ้ยในชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยช่างคุณครับ ผมดูหนัง ผมจะพูดแค่ในส่วนของหนัง ผมจะไม่เสพอะไรที่มาจากข้างนอก ผมเอาแค่ตรงหนังแค่นั้นพอนะ เพราะผมไปดูหนัง ผมไม่ได้ตามอะไรพวกนั้นเลยโอเคว่ากันต่อ คืองี้ในภาคแรกบทของดาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็โอเค มันไม่ได้แย่ ถามว่ามันดีไหมก็โอเคอ่ะก็อยู่ในระดับโอเค แต่ผมว่าปมของดาเนี่ยมันดูเลี่ยนจนเกินไปแล้วมันดูยัดเยียดในความรู้สึกของผมนะ มันยัดเยียดให้เป็นปมไอ้นั่นก็ต้องเป็นปมไอ้นี่ก็ต้องเป็นปมนั่นก็ต้องเป็นปมให้รู้สึกว่ามันเป็นปมอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะที่ภาค2เนี่ยมันเหมือนการที่แบบพ่วงกับจับมือเรา แล้วพาเราไปดูปมของแต่ละตัวละครแบบค่อยๆไป ค่อยๆดู ค่อยๆพาเราไปเจอปัญหา เจอจุดต่างๆ ให้เราเข้าใจว่าปมมันคืออะไร เป็นแบบไหน ปมมันดีมากครับ โดยเฉพาะยาดหยาดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็บ่างผมน่าจะพูดถูกแล้วนะสองตัวละครเนี้ยเป็นปมที่ดีมาก แต่ตัวละครที่ผมชอบที่สุดคือเอกครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีปมและเติบโตได้สุดยอดที่สุดในหนังนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันคือการเติบโตที่สุดของหนัง ในการนำแสดงออกมาว่าทำไมเอกถึงหยุด และทำไมเอกถึงเลือกเดินออกจากเส้นทางนี้ดีสุดแล้วครับ ยิ่งคนดูทั้งสองภาคมาเนี่ยยิ่งเข้าใจตัวละครเอกเลยครับ เหตุผลที่ 2 ผมอยากได้ภาคแยกของประชาชน ผมอยากดูไทม์ไทยแม่งโคตรเท่เลย ไหนจะโอประชาชนอีกแม่งเท่ชิบหาย ด้วยโปรดผู้กำกับทำปมสองตัวละครที่ออกมาให้ดูที ไหนจะเฟิร์สใช่ไหม Slot Machine เฮียผมโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ ผมไม่คิดไม่ฝันว่า นักร้องวง Slot Machine เชี่ยปกติกู search Google ก่อนกูพูดถูกใช่ไหมเขาชื่อเฟิร์สใช่ไหมเขาชื่อเฟิร์สใช่ปะ Slot Machine ใช่ปะ เออเขาใช่ไหมใช่ไหมเขาชื่ออะไรแป๊บนึง <laughs> สมาชิกนักร้องชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะอ๋อเฟิร์สนะครับผมเฟิร์ส คือแบบเชี่ยแบบเขาออกมานิดเดียวอะแต่แม่งโคตรได้อะแม่งซีนไม่ถึง5 นาทีอะเชี่ยแต่แบบเหมือนตอนกนกภาคที่แล้วเลยเว้ยภาคหนึ่งอะ feel แบบนั้นเลยไอ้เหี้ย กูอยากดูภาคแยกทำออกมา ช่วยทำออกมาที3ตัวละครเนี่ยช่วยทำปมมันออกมาทีแม่งดีมากเหตุผลที่3ดราม่าที่ยอดเยี่ยมขึ้นซีนต่างๆอารมณ์ต่างๆทำได้ดีครับไม่รู้สึกถึงความขาดความเกินแต่อย่างใดมันอยู่ในระดับที่พอดีเสพให้ลึกเข้าไปกำลังได้เลยครับผมว่ามันเป็นหนังที่ถ้าเขามีเวลาทำอีกสักนิดนึงลงรายละเอียดสักหน่อยนะแม่งหนังโคตรเทพอะหนังดราม่าแบบดีๆเรื่องนึงเลยแค่มันมีฉากตีกันเฉยๆผมนึกถึงหนังเรื่องอะไรสักเรื่องนึงนะของจีนเนี่ยของจอห์นวูปะไม่ใช่ใช่จอห์นวูแกหนังแอคชั่นไม่ใช่เหรอวะที่เขาจะแบบ feel แบบเคล้าดราม่ามีฉากแอคชั่นเนี่ยผมจำไม่ได้ใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันคือ feel มันได้เลยเว้ยแต่เปลี่ยนจากพวกแก๊งแก๊งเตอร์ยากุซ่าแก๊งคนจีนมาเป็นเด็กช่างไทยอ่ะผมว่า feel มันเป็นแบบนั้นเลยนะความรู้สึกดราม่านะตรงจุดนั้นของแต่ละตัวละครอ่ะเหมือนที่ผมบอกในประเด็นของปมอ่ะดราม่ามันยอดเยี่ยมขึ้นจากภาคที่แล้วครับเพราะของประเด็นดาเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆเรื่องท้องก่อนวัยก็ยังเฉยๆถามว่าเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิกเฉยต่อสังคมแต่ผมเฉยเพราะรู้สึกว่ามันดูเหมือนเป็นการยัดเยียดให้เราต้องรู้สึกดราม่าไปกับมันในขณะที่ภาค2เนี่ยเขาไม่รีบเขาค่อยๆพาเราไปเห็นทีละจุดเห็นทีละมุมเห็นทีละเรื่องแล้วทำให้เราอินไปกับมันเนี่ยแหละครับดราม่าที่ยอดเยี่ยมขึ้นเหตุผลที่4การสื่ออารมณ์อันเนี้ยผมเพิ่มเข้ามาเป็นจุดพิเศษเพราะผมไม่ค่อยเห็นรีวิวไหนเขาพูดกันเขาพูดแต่เรื่องของการแสดงเรื่องของจุดต่างๆแต่ผมว่าผู้กำกับคนนี้แกมีของว่ะแบบผมชอบการสื่ออารมณ์แบบนี้มากเลยแต่ไม่ค่อยเห็นเพจไหนพูดกันแต่ผมชอบนะผมชอบดูหนังที่มันแบบอย่างเงี้ยเขาสื่อมาแบบเนี้ยยกตัวอย่างมันจะเป็นฉากหนึ่งที่ลกเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนแล้วมันจะย้ำเหลือเกินเฮ้ยทำไมมึงไม่นอนบ้านกูเหรอหรือเจอกันทีไรเฮ้ยมึงไม่นอนบ้านกูเหรอเฮ้ยทำไมมึงต้องให้พวกกูกินเหล้าแล้วให้พวกกูไปนอนบ้านมึงเหรอคนก็จะรู้สึกเฉยๆว่าเฮ้ยลกแม่งอยากให้เพื่อนไปนอนบ้านแต่ถ้าคุณเก็บรายละเอียดดีๆในฉากเหล่านี้คุณจะรู้ถึงตัวละครของลกว่าลกนั้นมีปมในใจที่ฝังลึกลากลงไปว่าต้องการจะมีใครสักคนเข้ามาอยู่ในตรงจุดนั้นเพราะบ้านสถานะทุกๆอย่างของเขาเนี่ยเหนือกว่าเพื่อนทุกคนแต่สิ่งที่เขาไม่มีคือความอบอุ่นฉากที่ลกนั่งกินเหล้ากับเพื่อนครั้งแรกและลกขยับขวดจะเห็นได้ว่าฉากเนี้ยมีการซูมมุมกล้องครับก่อนที่เขาจะตัดภาพไปเป็นฉากที่ลกนั่งกระดกเหล้าอยู่คนเดียวมันดูเผินๆใช่ไหมแต่ feel ก็คือเขากำลังทำให้เรารู้สึกว่าลกมันตัวคนเดียวกี่ฉากกี่ฉากที่เขาตัดมาหาที่ลกก็จะเห็นว่ามันตัวคนเดียวมันเป็นในแอบแฝงครับว่าแม้ลกจะมีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ลกนั้นก็แฝงไปด้วยความตัวคนเดียวที่ไม่มีใครลิอาจเข้าใจได้เพราะทุกคนนั้นเข้าใจว่าตัวลกเป็นบุรุษผู้แข็งแกร่งเลยไม่มีคนแคร์ยิ่งบวกกับฉากที่ลกโดนยัดทำร้ายและกลับบ้านมาแม่พูดกับลกว่าการที่แกกลับมาบ้านได้เนี่ยแปลว่าแกยังแข็งแรงดี ทนเอาหน่อยนะเดี๋ยวเคลียร์ลูกค้าเสร็จแล้วจะพาแกไปหาหมอและไอ้ฉากเนี้ยก่อนหน้าคำพูดดังกล่าวก็จะมีประมาณว่าทำไมแกไม่ไปหาหมอแกรู้ตัวว่าแกไปทำอะไรมาแกก็ไปหาหมอสิจะกลับบ้านมาทำไมมันยิ่งเป็นการตอกย้ำครับว่าตัวลกโดดเดี่ยวแค่ไหนผมชอบครับการสื่ออารมณ์เนี่ยแหมโคตรชอบอ่ะชอบการลงรายละเอียดตรงนี้มากมันถูกใจชิบหายเลยเหตุผลที่5จำกันได้ไหมผู้กำกับเนี่ยเขามักจะบอกว่าหนัง 4 Kings มันให้ข้อคิดมันให้การเตือนสติต่อวัยรุ่นทั้งหลายว่าจะทำอะไรนู่นนี่นั่นในภาคแรกผมไม่เชื่อเพราะผมดูแล้วมันก็ไม่ได้มีความเป็นข้อคิดตรงไหนก็แค่วัยรุ่นกลุ่มนึงตีกันแล้วก็ไปจัดงานศพแล้วก็ทำให้มันดราม่านั้นคือความคิดของผมนะแต่ในภาค2นี่เนี่ยแหละคือคำว่าข้อคิดคือการที่คุณแสดงออกมาในนามประธรรมและรูปธรรมว่ามันเป็นยังไงนามประธรรมก็คือจุดที่ผมพูดไปตอนลกไม่มีการสื่ออะไรใดๆเป็นแค่การซูมกล้องออกมาและเห็นลกนั่งกินเหล้าคนเดียวใครเห็นก็มองว่ามันไม่มีอะไรแต่เก็บรายละเอียดก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นนามประธรรมที่แฝงมารูปธรรมก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับนั่นแหละครับผมทำให้เราได้เห็นว่าเราได้อะไรจากสิ่งนี้อย่างเช่นประเด็นของเอกเอาแต่พร่ำพูดว่าเราห่วงแม่ผมรักแม่ผมไม่ได้มีแม่รวยเหมือนคนอื่นแม่ผมขายข้าวแกงโดนจับมาก็ไม่มีเงินประกันตัวปากเขาพูดอย่างนี้แต่การกระทำของเขาก็ยังไปไล่ตีคนอื่นเพราะคำว่าเพื่อนแต่พอถึงจุดหนึ่งจุดที่รูปธรรมมันเริ่มแสดงมาก็คือจุดที่เอกกำลังจะหาจริงๆแล้วเอกก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าสุดท้ายแล้วเสื้อช็อปที่กูใส่มันก็เป็นแค่เสื้อป่ะวะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไปนั่งแดกข้าวอยู่กับแม่แล้วก็รู้สึกได้ว่ากูอยากจะทำแกงมะระให้แม่แดกเนี่ยมันคือปธรรมและรูปธรรมที่โผล่มาที่ไม่ต้องไปนั่งพร่ำเหมือนภาคแรกว่าโอ้เนี่ยมันคือดราม่าเว้ยมันคือดราม่ามึงต้องอินมึงต้องอินความรู้สึกของผมในภาคแรกนะมันเป็นอย่างนั้นแต่ภาคเนี้ยมันอย่างเงี้ยแหละรูปธรรมและนามธรรมที่ทำออกมาเยี่ยมครับยอดข้อคิดแต่ละอย่างนี่ไม่ได้ประชดนะเนี่ยเรื่องจริงนะผมชอบอ่ะผมชอบการที่เขาทำข้อเตือนสติแต่ละอย่างออกมาได้ชัดเจนในทุกมุมอย่างเช่นประเด็นของบ่างก็เป็นเรื่องของครอบครัวที่ความเป็นลูกผู้ชายของบ่างเนี่ยพยายามจะยัดเยียดว่าพี่สาวเป็นคนผิดเพราะพี่สาวขายยาพี่สาวไม่ทำอะไรเลยทำให้ชีวิตทุกคนพังก็คือบ่างกับพี่สาวเพราะพี่สาวขายยาแต่พี่สาวก็พยายามเตือนสติบ่างว่ามึงเป็นคนแบบนี้ไงมึงเป็นคนแบบนี้ทุกอย่างมาถึงได้พังเพราะบ่างมองว่าพ่อทิ้งปืนไว้ให้บ่างปืนคือทุกอย่างแต่พี่สาวก็เตือนสติว่าพ่อทิ้งมึงไว้ให้กูทิ้งกูไว้ให้มึงเพื่อที่จะดูแลกันเนี่ยครับมันเป็นการเตือนสติว่ามึงอย่าไปยึดติดกับสิ่งของของคนที่จากไปแล้วมันก็เหมือนกับฉากที่บางไปแก้แค้นให้กับตุ้มเหม่งแล้วเอาเสื้อช็อปกลับมาเพราะคิดว่าทุกอย่างมันจะจบตุ้มเหม่งจะดีขึ้นแต่ก็อย่างที่เพื่อนของบางบอกไอ้มือนั่นไม่ใช่จิ้งจกมันจะงอกกลับมาใหม่ข้อคิดแต่ละอย่างมีทั้งเรื่องครับแล้วมันเสพง่ายมันดูไม่ยัดเยียดด้วยสุดยอดอะเหตุผลที่6ยัดถ้าไม่มีภาค3กูอยากให้มันโผล่ <laughs> เพราะอย่าลืมนะว่าในภาค2เนี่ยมันก็เป็นเนื้อเรื่องระหว่างภาคแรกที่อาชนและก็อินใช่ไหมเขายังเรียนไม่จบก็คือเป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้เป็นเนื้อเรื่องขั้นกลางประมาณนั้นนะผมเชื่อว่าถ้ามีภาค3จะให้ยาร์ดโผล่มาคือตัวละครยาร์ดผมมองว่ามันอันมุกที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่เคยเล่นเกมอย่าง Resident Evil อาจจะไม่ get นะคือที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยทุกครั้งที่ยาร์ดโผล่มาผมนึกถึง Mr. X ใน Resident Evil เว้ย feel นั้นเลยมันเป็น feel นั้นเลยแต่จุดเสียจุดเดียวที่ผมอยากจะพูดนะคือยาร์ดแม่งโผล่บ่อยไปหน่อยมันเลยดูไม่ค่อยแบบหวือหวาแต่ผมว่ามันโอเคอะเพราะยาร์ดเนี่ยจุดที่ผมชอบที่สุดนะเป็นอาจจะไม่ใช่ตอนที่เป็นดราม่าแต่เป็นตอนที่เขาแสดงสีหน้าต่อตัวของบอสในจุดต่างๆผมชอบการแสดงสีหน้าของตัวละครบ้างยิ่งไอ้ฉากที่บอสถามกับยาร์ดว่ามึงมีอะไรจะพูดไหมแล้วยาร์ดบอกไม่มีนะแล้วเขาก็หันปืนมาทำท่าจะยิงมันเป็นการสื่อในว่ายาร์ดเป็นคนที่จริงใจถามว่าจริงใจยังไงมันเป็นคนที่จริงใจนั่นก็เพราะว่ามันจะไม่ยอมหักกับบอสถึงรู้ว่าปืนที่มันเอามาให้บอสเนี่ยเป็นปืนของเพื่อนรักมันแต่ถ้ามันขอบอสว่าบอสครับผมขอได้ไหมผมอยากเอาปืนกระบอกนี้ไปคืนเพื่อนผมผมเชื่อว่าบอสให้แต่ยาร์ดเป็นคนที่จริงใจยาร์ดมองแบบในหนังมองแล้วรู้เลยว่ากูพูดออกไปบอสต้องไม่สบายใจและบอสต้องไม่โอเคบอสอาจจะให้กูแต่อาจจะทำให้บอสไม่โอเคฉะนั้นกูจะไม่พูดบอสก็เลยเหมือนทำท่าจะยิงยาร์ดครั้งที่2ยาร์ดก็ยังพูดคำเดิมเนี่ยเป็นจุดที่เน้นย้ำได้เลยครับว่าตัวละครยาร์ดมีสีสันมากแต่แค่ว่าผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นผมกลับชอบตัวละครอย่างเอกแต่กูชอบตัวละครโอ้ประชาชนที่หายทำภาคต่อให้เขาเดี๋ยวนี้ ช่างเถอะแต่ยาร์ดแม่งก็ยังดีครับชอบบทดราม่าต่างๆเนี่ยแจ่มครับยังอยากให้มีนะครับให้โผล่มาในภาค3ก็ยังดีอย่างน้อยถึงแม้ว่าในเรื่องภาค2จะเป็นแล้วแต่ว่าภาค3ก็ควรมีนะครับเพราะมันเป็นตัวเดินเรื่องที่ดีถามว่ามันดียังไงเดี๋ยวไปฟังต่อในหัวข้อถัดไปเหตุผลที่7อันเนี้ยมันจะต่อจากหัวข้อที่แล้วแต่ผมขอแยกออกมาก็เพราะว่าประเด็นเรื่องของเด็กบ้านครับเด็กบ้านเป็นจุดที่ผมเนี่ยดูแล้วรู้สึกอินอาจจะเพราะว่าผมไม่ไปฟังเพลงหนึ่งมาบน YouTube เพิ่งไปเจอมาครับผมชื่อเพลงชุมชนเขาอธิบายความเป็นเด็กชุมชนเด็กบ้านไว้ได้ดีมากๆเพลงเนี่ยมันพูดถึงแบบเด็กบ้านแต่ละคนคนในชุมชนติดยาเล่นยาขายยาเล่นปืนนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็แม่งก็ติดคุกรักเพื่อนรักน้องรักพี่พ่อแม่ซวยอะไรแบบนี้พอมาดูหนัง feel มันเป็น feel นั้นเลยเว้ย feel ของยัดมันเป็น feel นั้นเลยมันเลยทำให้รู้สึกว่ายัดเนี่ยไม่ได้ขาดหรือเกินตัวละครของยัดเป็นตัวละครที่ทำให้เราเข้าใจเด็กบ้านแต่ละคนว่าทำไมมันถึงเลือกทำ ผมไม่ได้ด่านักแสดงนะแต่ผมกำลังพูดให้ฟังว่าทำไมยาร์ดเนี่ยถึงเลือกทำในหนังที่เราเห็นในมุมมองของตัวละครยาร์ดเนี่ยการเป็นเด็กบ้านมันจะมาใน feel ที่เราจะได้เห็นตามข่าวคือลูกฉันเป็นคนดีเราเลยได้เข้าใจว่าทำไมมันทำเรื่องขนาดนั้นแต่เขายังให้สัมภาษณ์ว่าลูกฉันเป็นคนดีก็เพราะว่ามันมีเบื้องลึกและเบื้องหลังที่เราไม่ได้เข้าใจถึงตัวละครแล้วผมก็ไม่ได้บอกนะว่าการที่ยาร์ดไล่ฟันเด็กเทคนิคเทคโนเด็กช่างทั้งหลายเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าตาของเขาเนี่ยเคยโดนอะไรแบบนั้นมาแต่ผมมองว่ายาร์ดเนี่ยตัวละครของเขาการแสดงเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ทำให้เราไม่ได้เกลียดเข้าใจใช่ไหมไม่ได้รู้สึกถึงความเกลียดแต่รู้สึกถึงความเข้าใจไม่ได้รู้สึกถึงว่าทำไม เขาเป็นแบบนั้นเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีขึ้นในบทบาทบางคนบอกว่าพอดูสิ่งที่ยัดโดนแล้วเข้าใจเลยว่ายัดเป็นคนดีไม่ใช่ไม่ใช่มึงเข้าใจผิดแล้วหนังกำลังจะสื่อว่าทุกการกระทำของยัดมันมีที่มาและที่ไปและจุดจบของยัดมันเกิดมาจากสิ่งที่ตัวเองเลือกเดินเพราะทุกฉากในหนังเนี่ยจะมีการย้ำว่านี่คือสิ่งที่มึงเลือกเดินมันคือสิ่งที่มึงเป็นในตอนนี้นั่นแหละครับผมเผื่อใครจำไม่ได้ก็เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะอย่าตกใจแค่นี้เด็กบ้านก็เลยเป็นแบบนั้นครับในมุมมองของยัดคือสิ่งที่เราได้เห็นของเด็กบ้านทุกคนที่เขากำลังจะสื่อว่าในสายตาเรามองว่าเป็นเด็กเลวแต่จริงๆแล้วมันมีปมมันมีอะไรบางอย่าง กับเราดีกับคนอื่นประมาณนั้นเหมือนกับว่าไปเจอเขาข้างนอกเขาเป็นคนแต่เจอเขาในจุดๆของเขาอ่ะก็คือในชุมชนในบ้านในกลุ่มของเขาเขาคือคนดี คนหนึ่งที่เราอาจจะต้องลงลึกและความเข้าใจไปกับเขาแต่ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ยัดทำมันถูกต้อง แค่ว่าเราได้เข้าใจตัวละครอย่างยัดและเด็กบ้านแต่ละคนในประเด็นของการขายยาปล้นจี้ฟันมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงมาเลือกอาชีพแบบนี้และทำไมเขาถึงได้กลายเป็นคนแบบนี้ก็เท่านั้นเองเหตุผลที่ 8 ภาคแรกได้วงล็อกระดับตำนานอย่างหินเหล็กไฟหรือ The Sun เขามี2ชื่อหรือมี3ชื่อก็จำไม่ได้แล้วรู้เป็นว่าผมเรียกหินเหล็กไฟแล้วกันนะมาอยู่ในหนังทำให้เพลงต่างๆมันดูขลังดูฮึกเหิมมากขึ้นภาคที่2แหมมา2เพลงเน้นๆเลยชอบจิ๊บหายการเลือกเพลงของผู้กำกับเนี่ยอยากจะถามว่าจริงๆว่าเขาคิดได้ยังไงกับการใส่เพลงเหล่านี้เข้าไปในฉากนี้2ฉากอย่างฉากแรกคือฉากเปิดเรื่องคือเพลงของ Smile Buffalo อย่างดีเกินไป คือแบบ feel แม่งโคตรได้อะแล้วเขาเอาสมาชิกในวง Smile Buffalo มาด้วยโอ้โหยิ่งแจ่มเลย feel แม่งอย่างได้คือแบบ เหี้ยเอ้ยโคตรชอบอยากให้มีอย่างเงี้ยในภาค3อีกขออีกได้ไหมขออีกแหมถ้าพี่เสกโลโซนี่แจ่มเลยครับแจ่มโคตรๆเลยไม่รู้มีหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคแต่เสียดายตอน Smile Buffalo ในฉากดีเกินไปเนี่ยดันไม่มีนักร้องนะครับก็เข้าใจอยู่ว่าSmile Buffalo เขามาไม่ครบนะครับไหนถ้ามาครบเนี่ยจะเป็นยังไงนะอีกฉากหนึ่งนะครับฉากเพลงที่ผมชอบพอๆภาคแรกเลยก็คือฉาก Modern Dog ร้องเพลงบุษบาโอ้ย เนี่ยแหละแม่งกูโคตรชอบฉากเนี่ยก็เพราะว่าเวลาไปที่ไหนนะแต่ก่อนอะผมไปนะมีงานมีอะไรเงี้ยจัดตามตลาดงานวัดนะเพลงบุษบาคือนะโอ้โหดนตรีแม่งเร้าใจ โอ้ยบรรจงร้อยมาลัยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตีกันบรรลัยอะโคตรชอบ feel แม่งได้เหมือนกูไปนั่งดูเด็กตีกันอีกรอบหนึ่งอะ อยากถามว่ากลับว่าเขาทำได้ยังไงเขาสื่อออกมาได้แบบเชื่อเหมือนกูไปนั่งดูคนตีกันจริงๆนะณเวลานั้นเนี่ยโคตรชอบเลยครับแต่ละจุดที่เขาทำมามันไม่ได้เวอร์เกินเหมือนภาคแรกอะอย่างตอนหินเหล็กไฟภาคแรกผมว่ามันดูเวอร์เกินแต่ภาค2อะเขาทำได้ดีเขาทำให้รู้สึกว่ามันคือคอนเสิร์ตจริงๆมันคือการตีกันจริงๆแจ่มว่ะอยากให้มีอย่างเงี้ยอีกขอภาค3อะมีแบบนี้ด้วยนะเหตุผล ที่ 9 ถ้าจะมีอะไรยอดเยี่ยมรองลงมาจากเพลงก็เป็นเรื่องของฉากการต่อสู้ ที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือฉากการต่อสู้กูกำลังนั่งดูฉากต่อสู้หนังจริงๆ ไม่ได้ดูอนิเมะอย่าง Sword Art Online ที่มึงสู้ๆกันอยู่แล้วมึงก็ time skip อีกแล้ว มีโคตรบ่อยอ่ะภาคนี้เขาใช้ time skip กับฉากต่อสู้น้อยลง ให้เราเห็นให้เราเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงแล้วค่อย time skip แบบนี้แหละครับ ไม่ใช่มาแบบภาคแรกมีคนเดินมาข้างหลังง้างมือฟันปุ๊บ time skip ปั๊บแล้วก็มานั่ง เอ้ยพวกมึงทำอะไรกันวะโอ้แม่กูไปทำอย่างนั้นอย่างนี้มา ภาคแรกโอเคเข้าใจครับมันรุนแรงเกินแต่ภาค2เนี่ยเดือดชิบหายโคตรชอบถ้ามีภาค3นะขอเน้นๆนะโดยเฉพาะโอ้ประชาชนเนี่ยขอเน้นๆกับผมโคตรชอบเลยเท่ชิบหายเลยกับไทม์ไทยเนี่ยเท่โคตรๆให้เขาได้โผล่มาอีกแบบขอซีนแบบ แก้แค้นฉากโดนฟันหน่อย แม่งมันชิบหายอ่ะโคตรชอบเหตุผลสุดท้ายนะครับมันจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนี้แม่งก็ความรู้สึกส่วนตัวคุณทั้งคลิปนี่แหละไม่ต้องคิดมากหรอกคือแค่อยากจะให้มีภาค3เว้ยเพราะเห็นเขาบอกมันจะไม่มีภาค3มีจงมีแม่งหนังดีจริงภาค2เนี่ยแม่งมันจะเหมือนหนังเด็กช่างตีกันแม่ง feel แบบที่ผมบอกผมก็ยังนึกไม่ออกมันหนังแนวแต่ว่าที่ผมบอกมันหนังจีนมีแอคชั่นมีดราม่าผมเคยดูอยู่ feel ประมาณนั้นเลยเหตุผลที่ผมจะพูดนะครับในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยคือการที่ 4 King 2เนี่ยทำได้ดีแบบเนี้ยผมอยากเห็นพัฒนาการในภาค3ครับจนผมรู้สึกได้เลยว่าถ้ามีภาคต่อหรือมีภาคแยกออกมาในส่วนของบอสของยาร์ดเนี่ยอยากรู้ว่าในเรื่องมันจะเป็นยังไงเพราะคุณก็จะมาตอนไปดูภาค2เนี่ยฉากของบอสที่โผล่ออกมาเนี่ยมันให้ feel แบบมาเฟียเลยนะถ้าเขาเอาไปแยกต่อเป็นซีรีส์หรือเป็นจักรวาลแยกออกมาในส่วนของบอสในส่วนของยาร์ดเนี่ยผมว่าจะแจ่มมากเลยครับมันได้เลยนะ feel มันได้อะคือผมอยากเห็นภาคแยกของตัวละครต่างๆหรืออยากเห็นภาคต่ออยากเห็นการกำเนิดเติบโตของการเขียนบทการใส่อารมณ์รูปธรรมนามธรรมต่างๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากเห็นผมไม่ได้ดูหนังไทยที่ผมรู้สึกแบบเนี้ยมานานแล้วเว้ยเพราะปกติหนังไทยก็เอาเป็นว่าไม่พูดแล้วกันจริงๆผมก็กำลังจะไปดูหนังเอเลี่ยนเรื่องนึงของไทยเนี่ยแหละที่มันกำลังออกมานะแต่ก็คงจะดูหรือไม่ดูไว้มันราคาเหลือ39บาทก็แล้วกันเห็นตอนนี้มันเหลือ99บาทแล้วไว้เหลือ39บาทเมื่อไหร่มันก็29บาทเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะครับประหยัดตังค์ดีหมดแล้วมั้ง10เหตุผลจริงๆมันก็มีมากกว่านี้แหละแต่ผมไม่อยากให้มันยาวเกินนี่ก็20กว่านาทีแล้วไม่รู้ตัดออกมาจะเหลือกี่นาทีนะแต่หลักๆก็คืออยากให้มันมีภาคต่อเพราะผมอยากเห็นการเติบโตของแต่ละตัวละครอยากเห็นว่าผู้กำกับจะนำเสนอออกมายังไงมันค่อยเป็นการเติบโตแบบที่ผู้กำกับเขาพูดออกมาในภาคแรกหน่อยอย่างที่บอกภาคแรกผมดูแล้วมันเหมือน feel เด็กช่างตีกันครับแต่ภาค2มันไม่ใช่อ่ะมันจะถึงมันจะเป็นเด็กช่างตีกันแต่ feel มันไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ว่าเด็กช่างตีกันแล้วมันแบบ feel ไม่ได้แบบนั้นคือ feel มันไม่ได้เหมือนแบบเด็กช่างตีกันดาดๆมันเป็นหนังที่มีรายละเอียดมากกว่าการไปตีกันในภาคแรกอ่ะถึงแม้ว่าจะบอกว่าชอบภาคแรกมากกว่ามันไม่มีดราม่าเยอะมันนู่นนี่นั่นแต่ผมกลับชอบภาค2กว่าเพราะมันมีรายละเอียดและจากรายได้ของภาค2ที่รวดเร็วกว่าภาคแรกก็น่าจะบอกแล้วว่าคนดูน่าจะชอบภาคไหนมากกว่ากันแล้วก็อีกเรื่องนึงนะตอนแรกผมไม่อินกับเพลงครับเพราะก่อนผมจะไปดูเนี่ยผมเคยได้ฟังเพลงของ 4 Kings ภาค2อยู่ไอ้ร้องไปกับฟ้าใช่ไหมแต่พอไปดูมาแล้วผมก็ แม่สมกับการเป็นหนังข้อคิดจริงๆเพราะต่อให้เราไม่ได้ดูหนังเราฟังเพลงนี้เราก็ยังรู้สึกได้ว่าตัวเพลงนั้นพูดอะไรมากกว่าการเป็นเด็กช่างและพูดให้เราเข้าใจถึงตัวตนความล้มเหลวของใครบางคนที่ถูกซ่อนเอาไว้แต่ไม่มีใครรู้ทำได้เพียงแค่ร้องไห้ไปกับท้องฟ้าก็เท่านั้นเองจบแล้วบ๊ายบายผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันมาจากความรู้สึกผมและอยากให้มีภาค 3จงมีภาค 3 แล้วขอโอบประชาชนเยอะๆกว่านี้กับไทยบ๊ายบาย